มีหลายๆคนนะคะ ถามครูข้อนี้มาว่าเราจำเป็นต้องย้อนอดีตชาติปางก่อน หรือชาติปางก่อนนี่มีจริงไหมนะคะ เวลาเราใช้ชีวิตในตอนนี้นะคะ หน้าฟีด Facebook หรือข่าวสารหรืออะไรก็ตามบางคนนะคะ ก็บอกให้คุณไปย้อนอดีตนะคะ บอกให้คุณไปดูซิว่าชาติที่แล้วฉันเกิดมาเป็นอะไรนะ ฉันทำอะไรอยู่นะ แล้วมันส่งผลกระทบต่อชาตินี้ไหมอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ครูอยากจะบอกคุณเลยว่าจริงๆแล้วนะคะ ชาติปางก่อนจริงๆมันก็มีมันมีจริงนะคะ มันมีอยู่จริง แต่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 ประโยคนี้ดอกจันมันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณไม่ได้คำนึงถึงเวลาณปัจจุบันตอนนี้ เวลาที่มันเป็นอยู่ตอนนี้สำคัญที่สุด ไม่ใช่อดีตชาติ ไม่ใช่ชาติปางก่อน ไม่ใช่ชาติก่อนๆนู่นนี่นั่นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือตอนนี้ ฉะนั้นเวลาที่คุณรู้ข้อนี้แล้ว คุณไม่ต้องไปเสียเวลางมชาติปางก่อนให้มั่ว รู้อดีตไปก็เท่านั้นมันเสียเวลาด้วย บางคนนะคะ ใช้เวลาทั้งชีวิตในชาตินี้เพื่อแก้กรรมในชาติปางก่อน แต่ครูจะบอกคุณเลยว่า <laughs> คุณสร้างกรรมใหม่ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอนะคะ แล้วสร้างกรรมใหม่ การกระทำใหม่ คำพูดใหม่ วาจาใหม่ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วสร้างอนาคตไปเรื่อยๆ สร้างอนาคตของคุณในชาตินี้ให้ดีสุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่พะวงหลัง โดยที่ไม่ไปสนใจอดีตชาติ ไม่ไปสนใจอดีตว่าที่ผ่านมาฉันเคยทำอะไรมาแล้วบางคนไม่ใช่แค่อดีตแบบอดีตชาตินะ บางคนย้อนอดีตไปตั้งแต่เมื่อวาน มะรืน เมื่อห้านาทีที่ผ่านมา นี่คืออดีตเหมือนกันนะ เมื่อตอนฉันเป็นเด็กนี่คืออดีตเหมือนกันนะ จงตัดอดีตทิ้ง แล้วเริ่มใหม่ทันที สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ฉันจะทำสิ่งใดให้มีประโยชน์ต่อตัวฉันและผู้อื่นได้บ้างนะคะ เพราะนั้นเริ่มสร้างใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลย แล้วคุณจะไม่ถ่วงด้วยความเชื่ออะไรที่คนอื่นเขายัดมาให้คุณ คุณจะสร้างกรรมใหม่ คุณจะสร้างของดีงามใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณตัดสินใจให้กับตัวเองได้เจอของดีๆนะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณเริ่มใหม่ชีวิตของตัวเอง สิ่งนี้มีพลังและทรงพลังทรงคุณค่ากว่าการไปย้อนอดีตทั้งปวงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ ติดข้อนี้นะคะจงตัดบ่วงนั้นทิ้งแล้วเริ่มใหม่ทันที คิดภาพแต่ของดี คิดภาพแต่สิ่งที่คุณอยากจะได้ คิดภาพแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น แล้วสิ่งนี้จะช่วยให้อนาคตของคุณที่คุณจะได้เจอนะคะ หรือวันพรุ่งนี้วันถัดไป หรือแม้กระทั่งวินาทีถัดไป ถ้าคุณตั้งจิตตั้งเป้า ตั้งใจว่าฉันจะมองหาแต่สิ่งที่ฉันปรารถนาเท่านั้น ฉันจะมองหาแต่สิ่งที่ฉันชอบเท่านั้น คุณก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ของคุณก็จะเปลี่ยน ความรู้สึกของคุณก็จะเปลี่ยน และคุณก็สร้างอนาคตใหม่ได้ตั้งแต่วินาทีนี้นะคะ โอเค เพจครูพลอยไพลิน อินสไปร์ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ โอเค ไปติดตามได้ที่ K O O N P L O Y นะคะ คุณสามารถโหลดแอปนี้ได้ทุกมือถือ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย